นัวบ่นัวครัวคุณไพ มื้อนี้เสนอตอน ซอยจุ๊ ขี้เพน่ะมันขม แต่เพิ่นผมอะมันโสด ซิมแล้วรสชาติเป็นใดเพิ่น สู้ร้านโอมากาเสะได้อยู่บ่ ถ้าได้น่ะ จุบมือให้เบิ่งมึงดู นั่นละ มื้อนี้เพิ่นอกหักบอกว่าเฮ็ดซอยจุ๊สู่กินแหน่ โอ้ย ถ้าเขาบ่แคร์ก็แค่เปิด YouTube เบิ่งรถแห่แล้วก็นอนเพิ่นบ่มีปัญหา เดี๋ยวกูสิเฮ็ดเมนูสู่มึงกินเอง แต่กูขอเวลาสร้างอารมณ์แป๊บ โดยการกินน้ำลำไยจักอึกสองอึกกันเด้อ บ้า คักๆ กองไผ่น่ะบ่ใส่พื้นมันก็ดับ ซอยจุ๊บ่กินตับมันก็แล้วแล้ว อันดับแรกซอยตับก่อนครับ เนี่ย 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 ลำดับต่อไปก็ซอยเนื้อครับบัดนี้ อุ้ย คืองามแท้น้อเนื้อมื้อนี้ ช่วงนี้เชฟไพแฮ่งเป็นคนสองลุกอยู่ ลุกไปกินแล้วก็ลุกไปนอน แฮ่ ซี้นนี่ก็ซอยพอดีคำ เฮ็ดงามๆ เอาไว้เฮงไว้ในจาน เอาไว้จุนะครับ ซอยซี้นแล้วก็ผักขี้ริ้วบ่ ผักขี้ริ้วก็เฮ็ดคือกัน ซอยงามๆพอดีคำ ขั้นตอนสำคัญมาถึงแล้ว สีเพนะอาจสีสีดำ แต่หัวใจคนทำเนี่ยสีชมพูได้ แฮ่ หลังจากเราต้มขี้เพสุกละ เราก็เอามาเตรียมใส่ถ้วยแจ่วครับ แล้วก็เอามาปรุงบัดนี้ ใส่ผงนัวแหน่บ่ ใส่มะเผ็ดโคแหน่บ่ ใส่หลายๆแดงๆจั่งมีแรงดากเวลาจ้ำครับ อันที่จริงก็แล้วแต่ผู้มักเลยครับ อยากใส่แบบใดก็ได้ ส่วนผมก็ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกครับ เนี่ยน้ำปลาตาแม่ม่านวิดพื้น ของแท้ต้องวิดพื้นมือเดียวข้างซ้ายนำ แฮ่ เนี่ยใส่บีปลอมน้องพรลงไป หอมเปรย์ข้าวโคผักโบเอาให้ครบเด้อครับเด้อ มันยังสิแซ่บ นั่นล่ะ เบิ่งเบิ่งหอมโบซอยไว้งามๆแล้วก็โรยแล้วบัดนี้ครับ เอาโรย เอาตักผุยตักไงพลิกซ้ายพลิกขวา อุ้ย เป็นตาแซ่บครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้แจ่วรสเด็ดเผ็ดมัน หอมกลิ่นเพกับข้าวโคจุกับซี้นงูงามๆ เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง มันหยังคือเป็นตาแซ่บเป็นตากินคักแท้อันนี้ บู๊ย จังวะ เอาเพิ่นแล้วล่ะ มาซิมให้เบิ่งดูบัดนี้ฮะ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะ อื้อหือ ตวยเพียเบิ่งดูบัดนี้ ตวยเพียกึบ ยำกับ แข้วแตกก๊อบ แฮ่ เรื่องความรักน่ะก็อย่ามัน ต่อให้มึงมีอ้อยเป็นตัน เขาก็เลือกมันคือเก่า แฮ่ ขอบคุณเพิ่นเซ ซี อี โอ เพจยอดศิลป์บ้านโบ ที่ซื้อเนื้อโง่มาฝากมื้อนี้นะครับ และก็ขอบคุณสุคู่สุคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ โชคหมานทุกพื้นที่ โชคดีเป็นของทุกท่าน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ